ในบรรดาแวดวงพระเครื่อง ต้องยอมรับว่าพระเครื่องที่มีพุทธคุณแคล้วคลาดปลอดภัยและนิรันตราย นั่นก็คือพระเครื่องที่มีความเกี่ยวข้องกับหลวงปู่ทวดแห่งวัดช้างให้ และมีผู้คนมากมายที่ให้ความเคารพและศรัทธาในหลวงปู่ทวดแห่งวัดช้างให้ วันนี้ทางรายการพุทธสยาม Channel ขอนำเสนอ วัตถุมงคลหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ รุ่นต่างๆที่มีประสบการณ์เล่าขานกันมาอย่างช้านาน
อย่าลืมให้กำลังใจกับทางรายการด้วยการกดติดตามและกดถูกใจให้กับทางรายการด้วยครับ
เหรียญหลวงปู่ทวดออกวัดมหาธาตุปีพ.ศ. 2505 เหรียญรุ่นนี้ออกประมาณเมื่อปีพ.ศ. 2505 มีพระเกจิอาจารย์ปลุกเสกอย่างมากมาย อาทิเช่นอาจารย์ทิมแห่งวัดช้างให้ หลวงปู่โต๊ะแห่งวัดประดู่ฉิมพีเป็นต้น เหรียญเสมาหลวงปู่ทวดวัดเอี่ยมวรนุชปีพ.ศ. 2506 นับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดอีกหนึ่งรุ่นที่มีการปลุกเสกทันหลวงปู่ทิมแห่งวัดช้างให้ และมีพิธีประกอบในการปลุกเสกณกรุงเทพมหานคร เหรียญหลวงปู่ทวดวัดพังเทียปีพ.ศ. 2505 จังหวัดสงขลา เหรียญหลวงปู่ทวดที่มีประสบการณ์มากมายอีกหนึ่งรุ่นที่ปลุกเสกโดยพระอาจารย์ทิมแห่งวัดช้างให้ และเป็นหลวงปู่ทวดในยุคแรกที่ออกต่างวัด เหรียญหลวงปู่ทวดวัดบางนอนปีพ.ศ. 2505 หลังยันห้า เหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นนี้มีพิธีพุทธาภิเษกโดยพระอาจารย์ทิมแห่งวัดช้างให้ และหลวงพ่อด่วนแห่งวัดบางนอน พระรุ่นนี้มีประสบการณ์มากมาย เหรียญหลวงปู่ทวดหัวโตรุ่นแรก อาจารย์นองวัดทรายขาว ปีพ.ศ. 2535 เหรียญรุ่นนี้ถือเป็นเหรียญรุ่นแรกที่มีการจัดสร้างโดยพระอาจารย์นองแห่งวัดทรายขาว มีการออกแบบหลวงปู่ทวดที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร เหรียญใบสาเกหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพ.ศ. 2506 อีกหนึ่งหลวงปู่ทวดที่มีประสบการณ์มากมายและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เหรียญรุ่นนี้มีมากกว่า 3 บล็อกในการเล่นหาสะสมแบบสากล ได้แก่พิมพ์หน้าหนุ่มและพิมพ์หน้าแก่เป็นต้น เหรียญหลวงปู่ทวดวัดพังเทียหลัง9ราชการปีพ.ศ. 2502 เหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นนี้มีพุทธคุณแคล้วคลาดปลอดภัย เพราะบารมีของหลวงปู่ทวดและพระมหากษัตริย์ไทยทั้ง9รัชกาล เป็นการออกแบบเหรียญที่งดงามและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เหรียญหลวงปู่ทวดวัดดีหลวงหลังพระอธิการลั่น จังหวัดสงขลา ปีพ.ศ. 2505 เหรียญหลวงปู่ทวดอีกหนึ่งรุ่นที่ปัจจุบันหาพบเจอได้ยากมากและมีประสบการณ์อย่างมากมาย ได้รับการปลุกเสกโดยพระอาจารย์ทิมแห่งวัดช้างให้ และพระอธิการลั่น เหรียญเสมาหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ปีพ.ศ. 2522 เหรียญรุ่นนี้มีพระเกจิชั้นนำร่วมทำการปลุกเสกอย่างมากมาย อาทิเช่น หลวงพ่อดำวัดตุหยง พ่อท่านหมุนแห่งวัดเขาแดงตะวันออก และหลวงพ่อสอนแห่งวัดปียาราม และพระอาจารย์นองแห่งวัดทรายขาว เหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ปีพ.ศ. 2522 พระเครื่องรุ่นนี้จัดสร้างและปลุกเสกพร้อมพระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดเมื่อปีพ.ศ. 2522 ซึ่งเป็นพระเครื่องที่ได้รับความนิยม และเริ่มหายากขึ้นในเวลาปัจจุบัน เหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ใบโพธิ์ออกวัดเชตุพนหรือวัดโพ ปีพ.ศ. 2506 พระเครื่องรุ่นนี้ พระครูสังฆลักษณ์หรือหลวงพ่อสงัดแห่งวัดเชตุพนเป็นผู้จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2506 และได้ทำการนิมนต์พระอาจารย์ทิมแห่งวัดช้างให้มาร่วมพิธีในการปลุกเสกพระเครื่องรุ่นนี้ด้วย